มีแหนมนะครับ นี่ครับ ลูกค้าสั่งมานะครับ เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆ เลยนะครับ แหนมหมูอีสานนะครับ แหนมเนี่ยผมจะขายอยู่ที่สามมัดนะครับ สามก้อนนะครับ 100 NT นะครับ 100 เหรียญไต้หวันนะครับ สามก้อนนะครับ สวัสดีครับ พี่น้องแฟนเพจ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆ คนนะครับ จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูเนื้อแดดเดียวสวยๆ กันนะครับ เพิ่งเก็บมานะครับ ก็ตอนนี้ก็กำลังเตรียมแพ็คที่จะส่งให้กับลูกค้านะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาชมกันครับว่า เนื้อแดดเดียวมีหมูมีวัวนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมก็ยังมีแหนมด้วยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม เพิ่งเก็บมานะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อหมูนะครับ เนื้อหมูติดมันนะครับ สดใหม่นะครับ ก็จะทำคืนวันศุกร์นะครับ แล้วก็ตากเสาร์อาทิตย์นะครับ แล้วก็ยังมีเนื้อวัวด้วยนะครับ เนื้อวัวค่อนข้างจะแพงครับท่านผู้ชม โอ้ แพงมากนะครับ ในช่วงตรุษจีนนะครับ ไปซื้อ ซื้อในราคาที่แพงขึ้นนะครับ เนื้อวัว แต่จำนวนน้ำหนักลดลงนะครับท่านผู้ชม แล้วก็มีแหนมนะครับ นี่ครับ ลูกค้าสั่งมานะครับ เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆ เลยนะครับ แหนมหมูอีสานนะครับ เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆ เลยนะครับ ก็ประมาณสัก 2 วันก็คงจะกินได้แล้วนะครับ รสชาติก็คงจะโอเค พอดีกินแล้วนะครับ ประมาณสัก 2 วัน ลูกค้าก็มีสั่งเข้ามาด้วยนะครับ ก็กำลังแพ็คส่งให้ลูกค้าอยู่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เนื้อวัวนะครับ เนื้อวัวนี้ก็มีลูกค้าสั่งเข้ามานะครับ น่าจะไม่พอกันด้วยนะครับท่านผู้ชม ส่วนเนื้อหมูนี่ก็แพงขึ้นแต่ก็ไม่มากนะครับ ไม่แพงเท่าเนื้อวัวนะครับ เนื้อวัวจะแพงกว่าเยอะเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ที่ผมแพ็คเสร็จแล้วนะครับ ก็เนื้อวัวนะครับ มีลูกค้าสั่งเข้ามานะครับ แล้วก็มีเนื้อหมู แล้วก็มีแหนมนะครับ แหนมเนี่ยผมจะขายอยู่ที่สามมัดนะครับ สามก้อนนะครับ 100 NT นะครับ 100 เหรียญไต้หวันนะครับ สามก้อนนะครับ เป็นอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 110 บาทนิดๆ นะครับ ลูกค้าสั่งเข้ามานะครับ ก็พร้อมที่จะส่งให้ลูกค้าในเย็นนี้นะครับ ก็สินค้าของยอดธงไชยก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ สำหรับลูกค้าที่สั่งเข้ามาใหม่นะครับ ผมก็จะรับออเดอร์ไว้นะครับ แล้วก็หลังตรุษจีนนะครับ ผมก็จะจัดส่งให้กับลูกค้านะครับ แต่สำหรับลูกค้าคนไหนนะครับที่สั่งมาแล้วก็ส่งในรูปแบบส่งเซเว่นต่อเซเว่นนะครับ ก็สามารถที่จะจัดส่งให้ได้นะครับในช่วงตรุษจีนนะครับ เพราะว่าทางเซเว่นนี้เขาบริการตลอด 24 ชั่วโมง แล้วบริการให้ทุกวันนะครับ ส่วนขนส่งนะครับ เขาก็จะปิดแล้วก็หยุดทำการไปจนหลังตรุษจีนนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปต่อไปนะครับ มีอะไรดีๆ นะครับ ยอดธงไชยก็จะนำมารีวิวนะครับ ให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ แล้วก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับยอดธงไชยด้วยนะครับ สวัสดีครับผม